นักกีฬาระดับโลกยังต้องมีโค้ชเพื่อเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ในมุมของการทำธุรกิจก็เช่นกัน การมีที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนธุรกิจ ก็จะเป็นกุญแจไขประตูสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น นักกีฬาระดับโลกอย่างน้องเทนนิสที่มีโค้ชเช หรือโรเจอร์เฟเดอเรอร์ที่เป็นมือวางอันดับหนึ่ง พวกเขาไม่ได้อาศัยเพียงพรสวรรค์หรือการฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้น แต่พวกเขามีโค้ชที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ และโค้ชไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงเทคนิคหรือวางกลยุทธ์ แต่ยังผลักดันให้นักกีฬาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ในมุมของการทำธุรกิจก็เช่นกัน หลายคนอาจคิดว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จต้องเก่งรอบด้าน และทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แต่ความจริงแล้วที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนธุรกิจ ก็เปรียบเสมือนโค้ชมืออาชีพที่จะช่วยให้คุณย่นระยะเวลาสู่ความสำเร็จ เพราะประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของที่ปรึกษาจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด และช่วยทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้น ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จัดการกับด้านที่คุณไม่ถนัด และที่ปรึกษาจะมีมุมมองใหม่ๆ ไอเดีย และมีกลยุทธ์ที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง ที่ปรึกษาไม่ได้เป็นเพียงแค่คนให้คำแนะนำ แต่เป็นหุ้นส่วนในการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณ พวกเขาช่วยให้คุณมองเห็นภาพใหญ่ ในขณะที่ยังคงใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของคุณ การมีที่ปรึกษาไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง หรือไม่มีความสามารถ แต่มันคือความฉลาดในการบริหารสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด เพราะว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นนั้น มันเร็วกว่าและประหยัดเวลากว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง